ภา่บรรยากาศภาบรรยากาศสดๆตอนนี้เฮือลมเฮือลมเฮือลมเอมเฮือลมอมนี่เฮือลมเฮือลมกับุ้มีไผ่เป็นอย่างดอกแต่ว่าจักจมน้าอ๋อเฮือจักเลยคนนี้กินละเออกินเียนตีบอและพวกพีไผตีกึ่งบึงจะเข้าขี่ออกไปเป็นการ อ่าเดนั้นโลดโลดไม่ได้เื่อน,นมันเกหนไม่กิขาวก,กิเลยเป็นไค่ขี้ขเมื่อไ่ังมาจับหลดไม่ใช่ดนเอาความมือน่แหละวามหมายว่าความเรื่องเรื่องวม<อ>มือน,นี่ยเอยอกกันก็เริ่มเิ่มขึ้นว่าม็นมีจักเนี่ยเซี่ยไฮ้จัก่มันไดหมดเอาจากรมอ่าตอนนี้เอาเอมือ่อตัลพงพ่ก็จมน้าคือกัน่าตพ่เอาเมื่ไหมาั่อเนย่ยโ้ายาคมซัดป่านไหนเนาะ ผมซื้อมาตอนนี้ก็ช่วยเลือกันได้แล้วเนาะยังเต้นเลือแต่จั๊กเลยเชียคอนให้เต้นตัจักคนนั้นคนนั้นเมายังขึ้นเหงื่อมาได้เถอะาเหงื่คนนั้นยังสาเหืออยู่จั๊กรุดแล้วหาได้เหงื่อนั่นหมดเลยอันนี้หมดเลือดเหรอเขาหู้ยังหมดเลือแต่ว่ามันเป็นการท้าทายเพราะว่าเนย รียะเห็นบัาเลยโอ้แท่เฮทีเล่มที่ล่มเล่มที่ไปช่วยอ่าวเป็ย่งมาแล้วหุ่นฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้วฮีโร่ซปเปอร์แมนมาดัดนีดังอะไเอ่ามาแล้วหุ่น ฮีโร่มาแล้วเออรต้องแยกฮีโร่มาแล้วซุปเปอร์แมนมาครับม, <c oughs> มเป็นยังไ่เฮ้ยช่ยว,ยวยเดกคนไหนน้อจักงดเอาจักอีกนี่เอาไปเซ็กจัก<อ>มึเป็นยังมึยจักดีเท้านั่นแหละใช่เหมือนฮกเ่สนามพัดพ,ก,พกทีมาี่น,นีน่เราได้คือสนามพัดเนะ